รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ตามที่หน่วยงานรัฐกำหนด ก่อนการถ่ายทำรายการ พิธีกรผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการก่อนการถ่ายทำรายการโดยครบถ้วนแล้ว ช่อง 7 HD บริษัทกันตนา เสนอ เรื่องบางเรื่องที่มองว่าเล็กอาจเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่ทำให้เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โต และน้ำผึ้งหยดเดียวหยดนี้แหละครับ ที่เราพร้อมช่วยคุณไกล่เกลี่ยโดยพิธีกรอารมณ์ดี พร้อมด้วยซุปตาอารมณ์ขัน ในรายการ มโนสาเร่ซุปตาพาไกล่เกลี่ย
สวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเสนาหอยและน้องแอร์พันธิลา สวัสดีครับ
มาเลยมาเลยเรื่องมาเลยเรื่องมาเลยพร้อมไก่เกลี่ยพร้อมไก่เกลี่ย
มาเลย ผมจะบอกว่าตั้งแต่คุณสองคนมารายการเรานะ
มา ครับ
เกลี่ยได้ทุกเคสเลยนะครับ
มันเป็นหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้วค่ะ
ปกหายไปไหนข้างวะ
โย
เอาเหรอมีข้างเดียว
อ๋อมันเป็นปกมีดีไซน์
ดีไซ
อ๋อผมนึกว่าปกมันพับ
น์
อ่ะซิปหายไปไหนข้างนึงอะ
มันมีข้างเดียวมันเป็นดีไซน์โอ้โหเกือบตอบไม่ทันเลยมาเร็วอะ
มาดูอะไร
ทำไมพังอยู่ข้างเดียวอ่ะ
มันเป็นดีไซน์เอ้ย อ่ะพร้อมไกล่เกลี่ยหรือยังครับ
จ้า
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูเรื่องที่เราจะต้องไกล่เกลี่ยในวันนี้ครับ
ป้าชื่อป้าเล็กค่ะ ร้านป้าเป็นร้านนวดแผนไทย เราก็ต้องตกแต่งร้านให้ดูดีบรรยากาศน่าเข้ามาใช้บริการค่ะ แต่ก็มีร้านข้างๆนี่แหละค่ะ ที่ชอบมาหาเรื่องป้าอยู่เรื่อยเลยค่ะ
ดิฉันพอลลี่คนสวยนะคะ เป็นเจ้าของร้านชำค่ะ ปัญหาที่ฉันเจอนะคะอีต้นไม้ข้างๆบ้านนะคะ มันกีดขวางเกะกะเข้ามาในร้านของฉันค่ะ บอกให้เขาขยับ เขาก็ไม่ขยับ ไม่รู้มันยากเย็นอะไรกันนักกันหนา
ทีแรกเขาก็ว่าต้นไม้ร้านป้าเนี่ยล้ำไปร้านเขา ป้าก็เลยทำระแนงกั้นให้ดูเรียบร้อยสวยงาม จะได้ไม่ต้องเป็นเรื่องกันอีก
ทำระแนงแล้วไงคะ ขอถามหน่อยทำไมไม่เก็บต้นไม้ไว้ข้างใน ปล่อยให้มากีดขวางบ้านคนอื่นเขาทำไมพอฉันไปบอก ก็หาว่าฉันเรื่องมาก แล้วมันใช่ไหมคะ
ก็แค่กิ่งไม้ยื่นเข้าไปนิดหน่อย ทำไมต้องมาโวยวาย ป้าอุตส่าห์ลงทุนทำระแนงกั้นให้แล้ว ยังจะมาหาเรื่องอีก ยังจะมาหาเรื่องอีก ป้าจะต้องตามใจเขาไปอย่างนี้เหรอคะ
ก็แค่ให้ป้าแกเรื่องกระถางไม่ให้กิ่งเข้ามาในร้านฉันแค่นี้ก็จบ แต่ป้าแกไม่ยอมทำแต่พอฉันทำเองแกกลับเรื่องกระถางกลับไปที่เดิมมันน่าไหมล่ะ
อยู่ๆมาเลื่อนกระถางป้าทำถูกไหม ถ้าเกิดเสียหายแตกขึ้นมาเขารับผิดชอบไหม
ถ้าวันไหนฉันทนไม่ไหวจะตัดกิ่งไม้ให้กุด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 เลย เรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องยากไปได้คนแบบนี้ไงคะเรียกว่ามนุษย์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 ป้า
มนุษย์ป้า
มัน ป้าอันนี้เรียกว่าเป็นปัญหาคลาสสิกงั้นเราเชิญเขามาคุยเลยดีกว่า
ค่ะลองดู
ขอเชิญพบกับป้าเล็กและป้าพอลลี
เชิญ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ป้าเล็ก คุณพอลลี่
ใช่
ร้านป้าเป็นร้านนวดอะไรครับ
เป็นร้านนวดทั่วๆไปเหมือนแผนไทยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นวดเฉพาะสุภาพบุรุษ
นวดหมดทุกคนนวดหมดทุกคน
อุ้ย
ไม่ใช่นวดเฉพาะส่วน
เป็นการนวดหรือเป็นการ
อะไร
นวดทุกอย่างนวดทุกอย่าง
นวดแกเริ่มทำตาหวานใส่แล้วเหมือนอยากนวดเรา
แทนที่แกจะเขินแกเหมือนแบบเปิดมาสิลูก เดี๋ยวป้าทำให้ดู
ร้านป้าเป็นร้านนวดป้าก็ต้องตกแต่งหน้าร้านให้มันสวยงามเขาเอามาหาว่าต้นไม้เนี่ยยื่นไปร้านเขา
มันยื่นไปขนาดไหนลองทำเป็นมือที่
นิดเดียว
กิ่งป้ากิ่งยื่นอย่างนี้เลยรู้ว่าป้าคนนี้ใช่ไหมระแนงป้ามันยื่นออกมาอย่างนี้
ประมาณนี้เลย
หรือเปล่า
ใช่
ตาฝาดหรือเปล่า
ตาฝาดหรือเปล่ายังไงป้ายังไงที่ไหนลองกินกิ่ง
ที่จริงมันก็ไม่ได้ยื่นหรอก
อันนี้ผลไส้เกาหลีเลยเอ้าก็คือเนี่ยกิ่งไส้เกาหลีเนี่ยน่าจะเป็นไส้เกาหลี มา
มันใช่ไซเกาหลีที่ไหนล่ะคุณหอยทำเอาป้าเล็กถึงกับเขินหน้าแดงเลย
แล้วลูกค้าเราเคยบ่นหรือว่ามีอุปสรรคเกิดอุบัติเหตุจากกิ่งไม้ของป้าเล็กไหมคะ
อ๋อมีเกี่ยวบางครั้งเขาก็ตัวเตี้ยใช่ไหมก็เกี่ยว
ทำไมคนตัวเตี้ยมันผิดตรงไหนอ่ะ
ทำไมอ่ะคนตัวเตี้ยมีปัญหาอะไรอ่ะ
จริงๆไม่ ไม่ผิดหรอกค่ะ ตัวเขาเล็กใช่ไหมแล้วบางครั้งเขาไม่ทันสั่งระวังไงก็ยื่นมาโดนเงี้ย
เขาเองนั่นแหละไปเลื่อนกระถาง
ก็ต้องการให้กิ่งมันไม่เข้ามาร้านเราไงเกะกะลูกค้า
แล้วมาเลื่อนกระถางทำไมถ้าเกิดกระถางฉันแตกอ่ะ
ก็ป้าไม่ยอมเลื่อนน่ะก็ต้องเลื่อนเองป้าต้องเล่นระแนงระแนงแล้วไงอ่ะ
เดี๋ยวการรดน้ำก็เป็นปัญหาอีก
ใช่ค่ะแกชอบรดแรงแกไม่ชอบรดนิดเดียวแกแรงแล้วมันก็เซ็นไปโดนลูกค้าเวลาเข้ามา ป้า รถยังไงนะคะเนี่ยเปียกหน้าร้านฉันหมดแล้วเนี่ยป้าให้มันเบาๆหน่อยได้ไหมคะเนี่ย
ป้ารถที่ร้านป้าไม่ได้รถที่ร้านเราอย่างเปียกนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็แห้งจะไวๆทำไม
อ้าวป้าพูดนี้ไม่สวยนะคะ มันเลอะเทอะหน้าบ้านฉันฉันก็ต้องถูทุกวัน ถูทุกวันมันเหนื่อยนะคะป้า
ก็แค่น้ำจะอะไรกันนักหนาเอาเลิกทำก็ได้จบนะ
จบอะไรคุณป้าขายังเปียกเลอะเทอะเลยเนี่ยใครจะเป็นคนถูอะป้า พื้นหน้าบ้านต้องคอยเช็ดคอยทำทุกวันเลย
มันก็กระเซ็นแค่นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวมันก็แห้ง
แล้วถ้าแกเลื่อนกระถางเข้าไปข้างในแล้วแกรดข้างในมันไม่กระเซ็นมาดีกว่าไหม
แล้วทีลูกค้าร้านเธอ มาจอดรถเครื่องหน้าร้านฉัน
รถเครื่อง
ใช่
คนที่ไหน
รถเครื่อง
มอไซค์จอดหน้าบ้านมันไปล้ำบ้านเราอย่างเงี้ยเหรอ
มาจอดทุกวันเลยเดี๋ยวป้าจะมาจอดรถหน้าร้านป้าน่ะไม่เคยได้จอดเลยมาทีไรเจอไอ้แมงกะไซนี่แหละ
มีหลักฐานให้ดู
ป้าถ่ายคลิปไว้ด้วย
ไปดูครับ
มีหลักฐาน
ไปดูกัน
ต้องดูกันแล้วล่ะป้าเอ้ย
และนี่ก็เป็นคลิปที่ป้าเล็กถ่ายไว้ตอนที่ป้าเล็กขับรถมาถึงหน้าร้านลองดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ยังไงคะรถจอดขวางหน้าร้านเนี่ย ฉันจะจอดก็ไม่ได้จอด
เอา
จะแก้ตัวยังไงคะ
มีอะไรนักหนานะคุณป้าหา รถเขาจอดแป๊บเดียวซื้อของเสร็จเดี๋ยวเขาก็ไปค่ะคุณป้า
ก็ฉันไม่มีที่จอดจะให้ทำยังไง
บอกกันดีๆก็ได้ค่ะป้าบอกดีๆครั้งหนูก็เดินให้ป้าทุกครั้งแหละ แล้วป้าจะถ่ายอะไรล่ะป้าถ่ายอะไร
ไม่มีอะไร
เอาไม่มีอะไรป้าถ่ายทำไมหยุดทีนี้นะป้าบอกให้หยุดยัง
จะทำอะไรฉัน
หยุด หยุดยังไม่หยุดถ่ายอะป้ายังบอกให้หยุดจะหยุดไหม ที่ไปดูคลิปย่างคลิปมาคือแกจะถ่ายคลิปแล้วก็
อืม
ห้ามให้แกถ่ายเฉยๆนะ
เขาตบอ่ะ
ตบเลย
เฮ้ย
ตรงไหนเมื่อกี้ในคลิปเราไม่เห็นนะ
เขาตบโทรศัพท์ไง
อ๋อนี่วันหลังนะตำรวจเนี่ยนะจับเข้าคุกไปแล้วค่อยพูด
อ้าว โทรศัพท์ป้าน่ะหล่นไปด้วยนะเสียหายหลังจากนั้นน่ะเขาอ่ะพาแฟนเขามาช่วยล็อกป้า
แลบมา เขามาช่วยกันต่างหากป้าไปทำร้ายป้าตรงไหนอะ
ช่วยอะไรมาล็อกเนี่ยเป็น
เขากลัวหนู
ล็อกยังไง
เขียวเลยเจ็บไปทั้ง
ตบป้าสิ
ลอยม่วง
ตัว
เขากลัวหนูตบป้า
จะไม่ทำร้ายได้ยังไง
โอ้เดี๋ยวหยุดกัน
นะหนูไม่ได้ตบป้า
อย่า
เอาแล้วเอาแล้ววันนี้ยากเว้ย
คุณต้องการอะไร
ก็ไม่มีอะไรนะคะก็แค่ป้าแกแบบว่าเอาต้นกิ่งต้นไม้ที่แกจะยื่นมาบ้านเราคอยรดน่ะยกเลื่อนไปกันในพื้นที่ของแกก็พอแล้วไม่ใช่ยื่นมาทาง
อืม
แล้วก็ไม่เปียกมาบ้านเราจนเยอะเกินไป
บ้านชาวบ้านเขา นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรใช่
พูดเวอร์ไปแล้วไม่ว่าจะเรื่องต้นไม้เรื่องอะไร
เวอร์
ทุกอย่างอะเรื่องรดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยถ้าเป็นจริงๆทั่วไปอะเขาก็ทำกันอย่างนี้ทั้งนั้น
ถามป้าบ้างว่าป้าอยากได้อะไรจากการที่มารายการให้เราช่วยไกล่เกลี่ยเนี่ย
ป้าเนี่ยจะเรียกค่าเสียหายเขาเพราะเขาทำป้าตกใจแล้วป้าก็เจ็บไปหมดเนี่ยเนื้อตัวป้าน่ะหมดเลยต้องเรียกค่าเสียหายค่าทำฝัน
อุ้ย
10,000 บาท
ที่ไปแย่งนะไม่ได้ตบป้านะเขาเข้าใจผิดนะหนูไปแย่งโทรศัพท์ไม่ให้ถ่ายเฉยๆแล้วแฟนหนูมาห้ามไม่ให้หนูตบจะกลัวจะตบป้า
เออ เออ
แต่ป้าน่ะเขียวไปหมดเลยนะ
หรือป้าอยากยอมโดนตบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุด
ป้าจะโดนตบหรือว่าจะเอาอะไร
ป้าไม่ยอม
เราไปไก่เกลี่ยกันดีกว่าครับ
ไม่ยอม
ป้าเล็ก
อืม
เรามาไก่เกลี่ยกันดีกว่าเนาะ
อยากรู้เรื่องต้นไม้ก่อนเลยอะอยากรู้ว่ามีปัญหามานานหรือยังคะ
ก็เริ่มไอ้เรื่องต้นไม้นี่แหละเรื่องเดียวนี่แหละมันเป็นสาเหตุมาจนถึงปัจจุบัน
นานหรือยังครับที่เป็นปัญหามา
เกือบปีมาแล้วค่ะ
ป้ามันพอจะเป็นไปได้ไหมที่เราเอาต้นไม้อะเข้ามาในร้านเราอีกนิดนึงอะไม่ให้เข้าไปยุ่งกับร้านเขาอะ
ป้าก็ตั้งมาตั้งนานแล้วนะแล้ว
แต่มันโตขึ้นไงครับนับวันคือมันมีการเจริญเติบโต
มันต้อง กิ่งมันก็จะยาวขึ้นเรื่อย
ถ้าป้าไม่ตัดต้นไม้ป้าก็ต้องเอาต้นไม้ป้าเข้ามาในร้านอีกนิดได้ไหมล่ะ
ๆหรือไม่ขยับก็ได้เปลี่ยนวิธีรดน้ำได้ไหม
ป้าเอาจริงๆนะต้นไม้อะมันกินน้ำจากราก ป้าลดแค่ตรงรากก็ได้ถูกไหมพี่มิก
หรือว่าเราหมั่นไส้เขานั่นแหละ
ไม่อะป้าไม่เคยไปแกล้งเขาหรอกมีแต่เขามาว่าป้าเขามาว่าป้ามนุษย์ป้าแล้วป้าไม่เคยไปแกล้งเขาเลย ไม่เคย
จริงป้าน่าเห็นใจเห็นใจมารังแกผู้สูงวัยแบบเราได้ยังไงดูท่าซุปตาของเราคงจะออกแรงไกล่เกลี่ยเหนื่อยหน่อยละงานเนี้ย
ไอ้วันนั้นน่ะที่ไปถ่ายคลิปเขาอะเอาผมฟังเหมือนเล่าไม่ตรงกันว่า
ป้าพูดล็อกป้าแต่พี่พอลลี่ก็บอกว่า
ห้ามไม่ให้ไปตบป้า
ห้ามไม่ให้ตบเขาก็ต้องไปจับเมียเขาสิมาจับป้าทำไมอ่ะ
ป้าลองจับพี่หอยว่าวิธีที่เขาจับ
อ่ะอย่างเงี้ย
เขาก็มาจับอย่างเงี้ยเขาคิดดูแล้วป้าถือโทรศัพท์อยู่เงี้ยแล้วเมียเขาก็มาตบโทรศัพท์
ก็ไม่ได้ถึงกับล็อกตัวนะป้า
นี่เขาเหมือนอย่างนี้เหรออย่างเงี้ยถ้าล็อกโทษ
มันก็แค่จั บห้าม
ล็อกมันต้องแบบขยับไม่ได้อะ
นะโทษนะคุณแม่ ถ้าล็อกคืออย่างนี้
ล็อกคืออย่างนั้น
อย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดเขาจับหัวไหล่ที่ป้าชี้ว่าตรง
จับไหล่ด้วย
จับไหล่
อย่างนี้
มันไม่ใช่ล็อก
คือมันชุลมุน
อ๋อมัน
อ้าวแล้ว
แต่ป้าก็เจ็บไปทั้งตัวเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมารับผิดชอบป้าน่ะต้องเรียกค่าทำฝันเขา10,000ป้าไม่ยอม
ชุลมุน
ทะเลาะวิวาทนะ ค่าตบเนี่ยนะ500 บาทเอง
500 บาทเอง
ป้าเรียก10,000นะป้า
ก็โทษฐานเขามาทำป้าตกใจ
ถ้า อาฆาตเขา
ไม่ได้อาฆาตค่ะคือเข้าใจไหมให้เขาได้รับบทเรียนในครั้งนี้
แล้วเราจะอยู่กันยังไงอย่างที่
เขาเป็นเพื่อน
เออ
เขาก็ไม่ได้ย้ายร้านหนีเราไปไหน
เราก็จะอยู่กับเขาตลอดชีวิตเลยนะ
เบื่อไหมที่มีปัญหากับเพื่อนบ้าน
เบื่อ มาทีไรก็ไม่เคยได้จอดรถฝากเขาจะมาเคลียร์นะรถต่อแถวหลังป้าติดยาวเขาด่าบีบแต่ไล่ไล่ไล่ด่า
ถ้า
สิ่งที่ป้าต้องการคืออะไรบ้าง
ป้าจะเรียกค่าทำขวัญจากเขา
10,000
ใช่
ต้องการที่จอดรถ
ใช่
ห้ามมาจอดขวางหน้าร้านแล้วต้นไม้เราจะช่วยอะไรเขาบ้าง
ป้าก็จะพยายามตัดให้
อ่ะ
อ่ะ
โอเค
ป้าพยายามตัดนะครับเดี๋ยวเราไปไกล่เกลี่ยกับทางคุณพอลลี่กันต่อครับ
ค่ะ
ครับ
แกเหมือนมนุษย์ป้าที่เขาว่ากันเห็นไหมล่ะรถน้ำเนี่ยก็มีปัญหาอย่างมากเลยรถธรรมดาก็ได้ส่วนรถที่จอดรถน่ะป้าแกมาบอกดีๆก็ได้เพราะมันที่สาธารณะนะคะแล้วอีกอย่างถ้าแกยื่นจริงๆอ่ะฉันก็มีไม้เด็ดที่จะเอาเรื่องแกเหมือนกันนะ
อ้าวอะไรครับ
มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย